โคตรปั่น พี่ตูน โอ้ยคางปิดหน้ากู
โดน report อนาจาร
ฮัลโหล ไอ้ กระเป๋ามันปวด
อะไรก็ตกกล้องเหรอ
ใช่พี่ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไปดูไลฟ์กันบ้าง279แล้วอะ
อุ้ยเนี่ย
ดีเลยป่าวะ
ใช่
ฮัลโหลบาสสวัสดีเพื่อน
อ้าว
เฮ้ยบาสไอ้บาสมา ขอกำลังใจสอบหน่อยบอกไปดิอุ้ยดัง
เด็กจะเล่นบาส
ดังเหรอ
สาทรอารีนาด้วยเหรอ
ใช่ ขอกำลังใจสอบหน่อย
12โหล
เขาขอกำลังใจสอบหน่อย
อ๋อขอให้สอบได้เกรดสี่ทุกวิชาครับ
พี่จูกับตา
วิชาไหนที่ทำไม่ได้ก็ขอให้มัวถูก
โอ้โหวิชาทีน้ำลายเต็ม
มึงไม่ได้ดูตามสกุลเดี๋ยวชื่อเขาว่าเหรอ
เฮ้ยทำไมดีเลย
โอ้โหไม่มีแต่คนขอพรสอบไม่ใช่พระนะฮะเป็นเนน ก็มาดิครับบาสก็มาดิครับ
หูหู
อุ้ยเขาแบบจุ๊บหัวกันด้วยอ่ะ
กดปั่นโอ้ยคางมึงแหลมไปไหน ไอ้ต้าไลฟ์ที500กว่าผมไลฟ์ที300กว่า
เฮ้ย
39แล้ว
ฮะ
39 แล้ว
39แล้วเนี่ย
ตากูมีอะไรจะบอก
ว่า โอ้
โอ้โห จะเลิกดูตรงนี้
<laughs> 400ละ
400แล้วนี่
406มั้ง
เนี่ยทำตามสัญญาแล้วจุบหัวแล้ว
เออจูบแล้วจูบแล้ว
จุบแล้วจบแล้ว
4แล้ว
โอ้ย
<laughs> พอเลิก
48
โอเค
จูบแล้วพี่มิวจูบแล้ว
จุบแล้วเมื่อกี้
57แล้ว
ยังไม่เห็นเลย
จูบเดี๋ยวดูเดี๋ยว
เดี๋ยวมา
นี่ไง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 
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เป็นอะไร
ไม่แกเอานะเอากล้องใกล้เกิน ไม่
โอ้ยคือคืน
มันดีเลยคุณแม่500แล้ว500
500เลยเหี้ย ถือดิ
เสียงพี่
เสียงที่หัวเราะแบบขาดสติ หัวเราะแบบสาแก่ใจกูมาก
ช่วยคิดของแจกหน่อยไม่รู้ดิ
คู่นี้อย่างไร
อยู่ไหนอยู่บ้านต้าที่กาญจนบุรี เสียงหัวเราะอ่ะโอ้ย มีแฟนคลับพี่ละ
เห็นไหมเมื่อกี้ไม่เห็นขออีกที
ไม่เอาแล้ว อ่ะเอาวะเอาวะ
ต้าเร็วผิงจุต้าเร็วผิงจุต้า
โอ้ย
เอามาต่อ
Can you speak English เร็วพี่ตูนพี่ตูน
พี่ตูนอะไรวะ
ใช่เขาถามพี่ตูนเหรอ นี่ครับพี่ตูน
เก๊กอะครับ
ไปฟอร์ได้ครับตูน PRW
ไอ้ฟอร์เฟชชี่ด้วย
อุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีการมองแม่เอาแล้ว เฮ้ยขนลุก รอพี่ต้ามาลาวอยู่นะ
วันที่9ครับวันที่9ไปลาว
ลาวจัด
เข้าอะไรวันเสาร์วะ
ใช่ปะน่าใช่ครับ
แพ้สายตาพี่ต้าเอามึงไลฟ์เลยเอาไปไอจีมึงไปเลยมีแต่คนพูดถึงมึงไม่มีคนพูดถึงกูเลยนะ
เฮ้ยทุกคนครับพูดถึงปิงหน่อยครับอันนี้ไอจีปิงเดี๋ยวปิงน้อยใจ
บ้าบินไปลาวที่ไหนสุวรรณวะ
ใช่
เออมึงก็ต้องไปสุวรรณภูมิ
กี่โมงอ่ะ
เช้าเลยมั้งครับ
อ๋อไม่เจบินกลางคืน
จะบินกลางคืน
ทุกคนครับ พูดถึงปิงหน่อยชมปิงเยอะ
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งเลย
ปิงโชว์หน่อย
ไม่ต้องยุ่งเซ็กซี่กันไปโอ้ย 600แล้ว
<laughs> นี่ปิงปิงเห็นไหมปิงน่ารักเห็นเปล่า
ชิ
เนี่ยปิงของเขาเนี่ยพี่ปิงน่ารักมากเห็นไหมเออ
มึงบังคับเขาอะ
ไม่ได้บังคับ How old are you? 20
พ่อม
14 14. How about you?
14
14 14เหมือนกัน
ใครหล่อกว่าคะ
ให้ดู
เหล็กมึงจะฉอหน้ากูอยู่แล้วต้า
เนี่ยปิงหล่อเห็นไหมปิงน่ารักเนี่ย
ปิ๊งหล่อสัตว์ เฮ้ยประชดปะเนี่ยเฮ้ย
พี่ปิงน่ารักอ่ะถือเลย ฮะ
เอาละ ไม่เวลามึงไลฟ์แบบกูอะเสียงมันจะก้องเพราะว่าโทรศัพท์กูมันแบบมันไม่เก็บเสียง
อ๋อ
ปิ๊งหลอกกว่าปกติครับ
ไหน โอเค
เฮ้ยใจเย็นดิ มีคำหนึ่งจะบอก
ฮะโอ้ย
มีคนไปดูพี่หน้า3 รอบด้วยอ่ะ
อุ้ย 700แล้วต้า
ใช่เหรอ ใครดูพี่นางสามรอบ
นี่ คือไปดูตังหมดแล้ว
ขอบคุณครับ อยากใส่กับปิงว่ะฮะ
ก็มาดิครับ อย่าเดี๋ยวตบให้แต๋วแตกหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเปิดสิว โอ้ย
โหโห อุ้ยเจ็บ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 อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยโดนตรงนี้เลยอ่ะโห อุ้ยอุ้ย
เอาไปกันดิ
ไปเกาหลีไปเกาหลี
อุ้ยหัวแตกวะเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
อุ้ยทุกคนครับ ปิงเกิดอุบัติเหตุครับปิงหัวชนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย ทุกคนครับถ้าใครอยากช่วยปิงนะครับ donate มาได้ครับ
โอ้โห ไม่อะไรได้อย่างนี้
เกาหลีนะ
โอ้เจ็บมาก
อุ้ยเออเจ็บจริงจริงอุ้ยอุ้ยทุกคนครับปิงน้ำตาไหลอะทุกคนปิงจะเข้าโรงพยาบาลแล้วครับทุกคนขอตังค์หน่อยครับ เฮ้ยใช่เหรอ
แตกปะ
แตก
แตกจริงเหรอ
จริง นิดเดียว
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเย็บเว้ยนิดหน่อย
ยังไง
ปิงหัวโดนเนี่ย หุยเจ็บครับ เจ็บครับ
โอ้เจ็บมากพี่มิว
ดูดิดูดิ
มันบวมนิดเดียว
ดูคนดูดิโอ้ย
หัวกระแทกนี่ หัวกระแทกนี่ฮะ
หัวกระแทกไอ้ตรงเนี้ยครับ โหย
นิดเดียวแต่ไม่ได้ลึกคุณย่าไม่ได้กว้างด้วย
ทุกคน ทุกคนปิงทุกคน โดเนทมาได้ครับ
แตกหนึ่งสวยที่สวย
เฮ้ย เฮ้ยเจ็บจริงอ่ะคือแบบปักไปอย่างนี้เลยอ่ะ
ตัวแทนจากขนมหรือเปล่า
เออ หุย ปิงมีแต่คนสงสารอ่ะ หมดเลยอ่ะ
800 กว่าคนแล้ว
อย่างเงี้ยหันไปเงี้ยปักแล้วกระแทกตรงเนี้ยครับโดนขอบตรงนี้ครับทุกคน ขอคนละ20 บาทก็ยังดี เออ
ดูดิ
อุ้ยอุ้ยเนี่ยมีแต่คนสงสารเนี่ยสงสารพี่ปิ๊งเห็นเปล่าเนี่ย
เลยอ่ะ
<laughs> อุ้ยเจ็บปะ
เป็นเด็กญี่ปุ่นเลยอ่ะมึง
เจ็บมาก
โอ้ย
คุณแม่มีเจลด้วย
เธอเนี่ยเพิ่งจะเห็นเหมือนกันอยู่ในตู้เย็น
สมน้ำหน้าโหออกไปเลยนะต่อยแม่งเลย
เจ็บแทน
เดี๋ยวสักพักก็ดีขึ้น
มีอะไรเย็นๆใช่ปะ
บวมเฉย
เดี๋ยวก็ยุบไม่เป็นไร
ไม่น่ากลัวแก
ทันไหม15ป่ะ15มีถ่ายละคร
เออ เออทันปะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายซีรีส์
ด้านข้างไม่เป็นไรหรอก
2 วันจะยุบแล้ว
อยู่ด้านข้างมันไม่ค่อย
จุ๊บปอบใจจุ๊บปอบใจ
จุ๊บปอบใจจุ๊บปอบใจ
อยากใส่กับกูหัวแตก
เมื่อกี้มีคนพิมพ์ว่าแตกหนึ่ง
เออนี่นี่นี่จุ๊บจริงไหมจุ๊บจริงไหม
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
อุ้ย โคตรชัดอ่ะ
โอ้ย
มึง 900ว่ะ
900แล้วว่ะ
มึงเอาหัวโขกให้เลือดออก
เออ อุ้ยทุกคนครับ
คืนนี้ผมจะปวดหัวปะ
920แล้วว่ะ
พี่มิวคืนนี้ผมจะปวดหัวปะ
ไม่ ไม่ปวดปวดมียาแค่ปวด
แรงมากอ่ะ
พอกินไม่ได้
เออแรงจริงแรงมาก
พี่ตูนอยู่ไหนอยากเจอ
แค่น้ำหนักไม่ถึง
อะไรเลย
ตายอยู่ว่ะ
ไม่กินพาราก็ได้
พี่ ตูนอยู่ไหนอยากเจอ
ดูดิขอดูขอส่องหน่อย
โอ้ยทุกคนดูดิ
พี่มิวกว้างอะเนี่ย
มีการบอกแผลเบาๆอะไรนะ
ไม่กว้างเหรอเนี่ย
ไม่ ตกไปแกมันยุบลงแล้ว
มัน เอาประคบไปเออ
จบเลยเฮีย
โอ้โห โอ้ยเมื่อกี้แรงจริงอ่ะตกใจเลยอ่ะ
ดังป๊อกเลยอ่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าโดนตรงนี้
ต้าเป่าแผลให้ปิ๊งปิ๊งจะได้
ไม่
ไม่ต้องเป่า
หาย
ไปเอาหลอดมาดูดเร็วเหมือนเมื่อกี้ มันที่หลอดยุง
เรื่องพุ่งเลย
อย่าเลียปากได้ไหมพี่ตาไม่ได้ครับปากผมแห้ง
รวดดูมีความสุข โอ้ยน่าสงสารน้องชิงชิง
เนี่ยหายเร็วๆนะพี่ยังเนี่ย
หัวโขกที900เลย
เฮ้ย
โอ้ย900เลยอ่ะมึง
แผ่ละ900แอสซินแจก ไอ้พวกนี้ไม่ทัน
ผมไม่ชอบลิปอะลิปมันแบบแย่ๆอะ
น้องต้าอลิมันไหมคะ
จะเล่นเกมได้วันนี้
พี่ต้าเป่าโต๊ะสิโต๊ะจะได้ไม่เจ็บ
เฮ้ยกวนตีนนะคน
โอ้โหแย่
<laughs>
เจ็บจริง ผิงผิงสิทธิ์จาพนมนะครับ
โหย
ขอไปส่องกระจกหน่อย
95แล้วมึงจะถึงพันไหม
950แล้ว
จะ
ถึง
เออนี่ก็ลุ้นอยู่ใช่ก็นี่ก็ได้961แล้ว
ถึงพันไหม
มีคนคอมเมนต์หนูว่าพี่โคอีกข้างน่าจะได้อีก900
ก็มันจะบอกแล้วเอาหัวโขกเลย97แล้ว 97 แล้ว
972 แล้ว
อุ้ยขอถึงพันเราปิง
977แล้วเว้ย
ถึงพันเราปิงหายเจ็บครับ
983แล้วเว้ย
เอ้ย
หัวโขกปุ๊บเกี้ยวกาดเลยอ่ะ
เออปิงเขาอุ้ย 98แล้ว1,000เราปิงจะหายเจ็บครับ
อิงใจเย็นๆเด้อ
975 986
บวมนิดเดียว
ปวดข้างในเลย
มันปวดสิ
โห
จริงมันปวดเลย
ปิง99เราปิง
แต่ตอนนี้ไม่เจ็บมันชา
991แล้วเว้ย
เออ
ไม่เขาแบบดิ้นแล้วก็ไปนี่มันพลิกแล้วก็โดน
พลาดแล้ว
พันแล้วพันแล้วพันแล้ว
998
พันแล้ว
พันแล้วไอ้
1,700 คนแล้ว
หัวโขกเลย
1,072 1,025แล้ว
Is he okay?
1,029
แล้ว
โอเคอยู่มั้ง
โอเค โอเค
เฮ้ยเฮียเลย
1,037 แล้ว
<laughs>
อ้าว
กูเจ็บมากเลยอะ
หัวที่โขกเมื่อกี้ไม่มีใครสนใจเลยเขาสนใจพันหนึ่งมากกว่า
ไม่หายเจ็บเลยอะ
1,053 คนแล้ว
แต่เวลาแบบยิ้มอะโคตรเจ็บอะ
เออเอาอย่างเงี้ยเงี้ยกดมันลงนิดๆอ่ะกดมันลงหน่อยไม่งั้นมันก็มันพองเป็นไตแข็งเลย
แล้วค่อยคนแล้วค่อยรีวิว
แต่แบบไม่ได้ห่อเลือดมันไม่ได้เลยนะ
ไม่ละ
มันแตก
เออมันแห้งมากปากอ่ะ
มันแตกอ้า
มึงก็สนใจปากกูอยู่แหละ
ไม่แต่มันคมมันขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
ก็
มันนี่จริงแบบ
คม
ดูทุกคนดู
มัน
ไม่รู้ว่าโดนเนี่ยขอบนี้แน่เลยเนี่ย
ทุกคนดู
มุมเนี่ยนะ
จะร้องไห้แล้ว
คุณย่า ที่ในบ้านคุณย่าไม่เอาเลยนะถุงกระพี
พี่ต้าหัวโขกอีกคนได้ป้าจะได้อีก1,000
ที่จริงที่เชียง ชุด
ปัก
คุณย่าขายนี่นู่นไปนี่
พี่วิว มีคนบอกว่าพี่ต้าหัวโขกอีกนะจะได้อีก1,000
ไม่ใช่ราชดำเนินกันนะคะน้อง
เจ็บมากอ่ะ มันบวมมั้ยมันบวมมั้ย
จะได้แตกหนึ่งแตกสอง
บวมกดไว้ลูก
บวมนิดนึงอ่ะ
กดไว้แล้วก็นวดมันหน่อยนวดมันหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเพื่อนช่างมัน
เลือด
เออนิดหน่อยมันต้องออกอยู่แล้วมันแตกขนาดนั้นนะ
ปิ๊งปิ๊ง
เอาให้คุณยายดูนี่ไงเปิดหน้า
ปิ๊งปิ๊งพันแล้วจุ๊บต้าหน่อยเขาบอก
โอ้ ย
ปูดเลย ปูด มันแข็งเลยอ่ะมัน
คล้ายๆมัน แรง
ใช่ค่ะเนี่ยตรงมุม
น่าจะโดนมุม
นั่น
พันแล้ว พันแล้วพันแล้วจุ๊บปิ๊งหน่อยสิต้า
โอ้ย
พรุ่งนี้ก็หายนิดเดียวสะกิดนิดเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ไอ้แข็งแข็งให้มัน
ขอบคุณนะครับทุกคนที่
ให้มันประคบ
มีคนบอกว่าถ้าพี่ต้าโดนมากคงถึง 2,000 คนอ่ะ
โอ้ย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สงสารนะครับ
นี่เราหัวเราะอะไรกัน
เขามีเขากำลังไลฟ์สดอะค่ะมีคนเข้ามาดูไงฮะ
สำหรับคนที่เป็น มันเจ็บมากจริงๆทุกคนดู มันเปื้อนเลือดเลย
เข้ามาดูเป็นพันแล้วเนี่ยที่หัวแตกเนี่ย
ครับ เล่นไหม
อืม
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
ทุกคนบ๊ายบายครับ
ดูเป็นพันแล้ว
จุ๊บจุ๊บ
ใช่